พร้อมนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ใหม่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงแล้วก็
ผมใหม่จากอพาร์ตเมนต์คุณป้าครับ
ครับดูแลทางด้านเบสเนาะ
ชุดใหม่
อ๋อ
ชุดใหม่เขาพี่ๆเขาอยากได้สีสันของกีตาร์มาเริ่มต้นเอ้ยมาเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยฮะผมก็เลยได้ เข้ามาช่วยนิดๆหน่อยๆครับเล่นเบส
มาร่วมงานได้ยังไงกับทางพาราไดซ์แบงคอกครับ
ผมรู้จักกันอยู่แล้ว <laughs> เพื่อนกันครับ
แล้วคือแบบซ้อมกันมานานไหมครับวันนี้
ไม่เลยครับซ้อมครั้งเดียวแล้วก็ซัดเลย
โอ้โหซ้อมมาซ้อม
ซ้อมกันเมื่อตอนต้นเดือนนะครับ
อ๋อ
ต้นเดือนเป็นงานของที่ทางร้านสตูดิโอลำ ครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ต้องซ้อมมาเจอมาเลย
อ๋อ
ปกติพวกเราเจอแบบอย่างนี้กันอยู่แล้วครับเจอกันบนเวทีเลย
เฮ้ยแต่พี่ไม่ได้ไป on tour กับทางพี่เขา
ไม่ครับมันจะต้องปกติพี่ปั๊มจะเล่นอยู่แล้วไงผมจะมาเล่นเฉพาะงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วจริงๆทางวงนี้ส่วนใหญ่เล่นต่างประเทศแต่ในไทยไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม
เล่นเล่นเขาก็เล่นกันเรื่อยๆนะฮะเดือนนี้ก็มีตั้ง10 งานมั้ง
โอ้
เขาตามดีๆครับตามที่เพจนะครับ
อ๋อครับผม
เล่นกันตลอด
แล้วเป็นไงครับร่วมงานแล้ววันนี้ เป็นยังไงบ้าง
สนุกครับผมวงนี้ ระดับประเทศอยู่แล้วใครได้เล่นก็มัน
ผมเมื่อกี้เห็นพี่บอกเลยว่าอย่าได้ encore เลยเขายาวแน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ วงนี้อย่าให้อังกอร์ครับ <laughs> อยากแน่ๆ5 เพลงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเมื่อกี้ทางทีมงานเบื้องหลังผมเล่าให้ผมฟังเหมือนกับว่า ส่วนใหญ่แล้วเล่นเนี่ยจะแบบ เรียกได้ว่าอะไรนะเล่นแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันสักทีเดียว
ก็มันเป็นเหมือนกับ conversation บนเวทีอะครับ ลักษณะการเล่นดนตรีมันก็จะเหมือนกับเราพูดคุยกันบนเวทีเนาะอะไรเงี้ยก็ วันนี้มูดเป็นยังไงอะไรยังไงมันก็ออกมาตามวันนั้นนะครับใช่
แล้วเดี๋ยวทางพี่ทางวงเรามีอัปเดตอะไรยังไงบ้างไหมครับของทางพี่
เดี๋ยวต้องคุยกับทางวงเองนะฮะว่าเดี๋ยวเขาจะไปไหนต่อทำอะไรกันต่ออะไรเงี้ยครับ
ไม่หมายทางครับทางอพาร์ตเมนต์
อ๋ออพาร์ตเมนต์ใช่ไหมฮะอพาร์ตเมนต์เราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ครับเพลงตื่นฟื้นฝัน แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีงาน สปอนเซอร์ให้อุบไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงานวันที่30ครับเล่นที่ดิคอมมู ครับ
ถ้างั้นพี่ฝากเชิญชวนแล้วก็ฟังเพลงใหม่เลย
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคอนเสิร์ตนี้นะครับเล่นกับศิลปินอีกวงหนึ่งสำคัญมากอันนี้ น่าจะเข้ากับเราได้ดีเลยครับ วันที่ 30
ก็คือให้ติดตาม
แต่เขาให้อุบไว้ก่อน <laughs> แต่เขาเดือนหน้าผมจะรู้เลยครับว่าจะเล่นกับใคร ขายบัตรครับเดี๋ยวเจอกันวันที่30เดือนหน้าครับ
ครับแล้วช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นรับงานอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆนะครับ <laughs> สงกรานต์เราไปเล่นกันหน้าสนามหลวงครับ
ใช่งาน
ไปเล่นกันแบบเล่นที่งานสนามหลวงครับที่งานมหาสงกรานต์ จบไปแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างครับทางประเพณีไทยที่เราจัดครั้งยิ่งใหญ่ที่สนามหลวงเป็นยังไง
ก็สนุกดีครับเล่นให้เก้าอี้ดู โอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
ไม่
ใช่ซอฟต์พาวเวอร์
แล้วการเล่นดนตรีกับภาวะที่เขาสาดน้ำเนี่ยมันต้อง safe อะไรบ้างไหม
อ๋อไม่โดนเลยครับเพราะว่าเวทีใหญ่มาก ไกล <laughs> ผมก็หลบๆอยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นปีแรกของกทมด้วยที่จัด
ใช่ใช่ครับพี่ใช่
หวังว่ามีไปปีต่อๆไป
ครับผม
ครับ
โอเคพี่จะมีอะไรจะฝากถึง
วันนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ประมาณ โอเคครับงั้นก็ติดตาม
คอนเสิร์ตใหญ่ครับผม
ครับโอเคครับรอ
ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ